สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอน เที่ยง สำบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนชั่วโมงสุบอนพบพ้อกับเฮาบ่าวดาว บ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
กับรายการกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์คนบ้านนอกพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศกลางทุ่งนา ได้อยู่ทุ่งนาเลยพี่น้องข้างข้างทุ่งนาบ่แม่นกลางทุ่งนาดอก มื้อนี้ก็เอื้อยเพิ่นแบบว่า เฒ่าแม่กับเพิ่นน่ะมาเลี้ยงงัวเพราะเฒ่าแม่น่ะมาเลี้ยงงัวแต่เพิ่นน่ะมาเลี้ยงควายวานนี้ เจอกัน เพิ่นมาชวนกันว่าสิมาตำสู่กินว่าซั่นอยู่อยู่กลางห่มห่มดูใหญ่นี่ห่มไม่ดูใหญ่เลยพี่น้อง นี่แหละอยู่ห่มนี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นยังไปย้ายควายย้ายหยังอยู่เดี๋ยวเพิ่นสิมาตำสู่กินตำเพิ่นสิตำหยังเฮาก็บ่ฮู้ หลังจาก
กัน
เพิ่นไปนำเฮาแบบว่าเฮากำลังกินอยู่อยู่เถียงนาน้อย กินจัดอิ่มแล้วบาดนี้เฮิงเติบรู้สึกว่า อันนั้นอีกจังลงมาเพิ่นว่าลงมาอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบ่มีหมู่กินก็มากินหลายคนมันก็แซ่บเพิ่นว่า อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องนี่ กลางทุ่งนาเดี๋ยวสิพาไปน้องไปไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งเขาเฮาก่อนเป็นจั่งใด
โอเคพี่น้อง
มันคือเป็นจักซั่นอ่ะ คือตัวต่ำตัวสูงอันนั้นน่ะ เออ เขาเฮาอันนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย ตัวออกก็ออกตัวบ่ออกก็มี ตัวที่ออกแล้วตัวม่านก็มีตัวบ่ทันม่านก็มีเอ้า จะไปเกี่ยวได้บ่นี่ หูออกก็เลยพี่น้อง ออกเบิดแล้วแต่ว่า ซุ่มออกนะก้มเบิดแล้วแต่ซุ่มบ่ทันออกก็มีนะ โอ้เขานั่นนี่ก็มีบัด เอาข้าวปูนเขาเจ้าแล้วมันปนพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวจังได้แหละฝนก็บ่ตกบ่แน่น้ำหน้าก็แห้งหมดแล้วนี่ มันสิได้กินข้าวอยู่ติพี่น้องเอ้ย ยังก็ยากยังก็ยากพี่น้องเอ้ย แล้วทำไมมานั่งอยู่ห่มไปแล้ว การทุ่งนาพี่น้องเป็นอะไรก็แล้วแต่มันสิเป็นแหละ มันจำเป็นแล้ว
มันสิได้ดูดน้ำใส่บ่ได้
โอเคพี่น้อง
พ่อซัดมาอีกหน่วยปลาย
นี่แหละอยู่กลางห่มเลยพี่น้อง คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเจอกัน <laughs>
เจอกันเลยบ่
ขูดด้วยยายเจ้า
อื้อ
ขูดขูดนี่เอา
มันจะได้ขูดเลย
โอ้ พอเราห่อนแห้งอะไรเลย ตายแอร์ก่อนนะ
ขูดได้บ่
พัดลมมือถือก่อนจะโพะ
แต่สิแห้งคือว่า
เอาพอใหญ่ยอดนั่น เอายังเกาะเอาโหลดมาไปแก่เอา จักดูดน้ำแก่มอดน้องก็ตีกลับกันเตียงคือเก่า
ฝนตกเพิ่นว่าบ่
ฝนตก ตีกลับกันเตียงแล้วบัด
กลับลงอีก
เอาไปใส่แล้ววะซะ หาฝนบ่เห็น
อันหมอน่ะไปใส่แหละสามัคคีไปใส่แหละไปเรื่อยไปหาเขาอัน
เออ เปิดเพิ่นจะไปฟัง
ช่างว่ะ
เพิ่นจะไปฟังซา
เพิ่นจะไปฟังสาวเพิ่นไปหาปัวเพิ่นไปฟังสาวเขาบอกนู่นไปฟังว่านี่ มันได้ปรากฏตัวนึงว่ะจังแล้วสุกประมาณมันว่ะไปเบิ่งว่ะ เธอหมู่ประมาณจะมันก็มีว่ะ
เอาแล้วมันคือห่อนที่เฮ้ย
ลมอยู่นะลมอยู่
ใส่พลังงานที่เหลือในเรียนน้ำควายมันกิน
อื
<laughs>
ม อย่างละหนึ่งก็คือเอาได้นี่นะ
เออเจ็ดอีหูอีเห่า
พ่อใหญ่ช้อนบ่มากินบ่
ชวนอยู่เด้นี่
หืม
มากินเลยกันนะว่ามันบ่ธรรมดาได้ตำหงนะว่ะ
มาอะไร
เออเออเออกล้วยไหลครับต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นมาหรือบ่
ผูก ผูกผูกหัวไว้นะฮะคนละเรื่องนะบ่
ผูกงัวไว้ว่าแม่ใหญ่ๆมันบ่พาลูกมัน
อืมลูกมันก็บ่ออกแล้วเอ้ย
งัวเพิ่นจักโตพ่อใหญ่สอนนะ
แปดโต
อืม
หัวเขาบุญมีตัวหนึ่งตัวบ่
แม่นบ่ใหญ่
แม่น
เอาตัวนี้มันเบิดใหญ่ตัวนี้
ฮะ เป็นเบิดบ่
เอาแบบเพชรแห้งบ่
อู้ยไปว่าเขา
เอาสีเผ็ดๆจักหน่อย
น้ำบุก
เติบหนึ่งอยู่
วันใดแหละ
เติบหนึ่งแม่ยายมันยังแซ่บ
จะเป็ด
อืม
เอาดูนะสักสมัครเขากินได้แต่เขาก็กิน เพราะว่าดอก
ตามตามรอบหนึ่งแล้วบ่สะใจ
ปาดโถ
ย่อใหญ่เงี้ยใหญ่ โหดหลายเกินไป โคกะ
ตำใส่กระซ้ำเด้อโหดขนาด
ทำสกัดความพี่น้องเอ้ย
จะคุกไปเลยพี่น้อง
เลยสนามลูก
ลูกทุ่งเด้อนี่ลูกทุ่งอะไร
ลูกทุ่งอลีรอเลยพี่น้องเอ้ย
เขาบริเกี่ยวแล้วพี่น้องนะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกินอยู่ในห่มเซ้ย เขากับพ้นบ่ห้ามจ้ะ
เกี่ยวได้ผลบ่มา
พ่อน่าใหญ่ซ้ำนี่
ละ
ไอ้บ่หง
ใส่เอาละลายได้เลย เอาแบบจุอะเลยนะ
อืม
เบิ่งมีในอยู่บ่คือบ่มี
มาหุงเลือดอะไร
อืมคือบ่มีในว่ะ
เอออันนี้ก็ใส่ลายหวานลายหักบดบะลายไปเลย เอาคมนัว
อืม
เฮ้ยแกนบ่มีบ่มีในเนาะเฮ้ย บ่มีในเนาะ
มีบ่
เอาหอดใจว่ะ
คักแล้วหูอยู่ไหนกดไปเรื่อย
โอนไปเรื่อย
อืม
เรื่อยๆ
ๆจะได้ประเด็กก่อน
นัวอยู่ได้บ่แดง
นี่บ่
นัวก็พาสีอันยังก็
คิดว่าตัวนี้เป็นคักกว่านะ
พาสีอันสีบัวนั่นบ่นัวปาน
บ่
อืมแซ่บบริปแดกกัน พาเรืองนั่นนี่
เออ
กินมือเลย
แซ่บบ่
อืม
เฮาก็
อันนั้นกินอยู่ พานั่น กินอยู่พานั่นก็
ผาแดงน่ะเข้มข้นแห้งผาแดงนะอ๋อ
ก็นั่นสแกนน่ะเนาะ
อ้าวเฮ้ย มันคือพิการนั่นนี่ว่ะ
จากบวกคืออ่อนแท้ อืมของแท้บ่
อยู่ในป่ากันที่ประมาณนี้แหละ
อยู่ในป่าหน่อยกลาง โอ้ธรรมศาสตร์ทุ่งนา
ใช่เอ้ยสากตัวมาน้ำโย
ว้ายสาวเดี๋ยวมา
ตาข้างล่างโอ้ยบ่ปากกระยาวขลุ่นพุ่นว่า
อืม คนน่ะ
เมื่อขลุ่นก็ขลุ่นแบบไปว่ะ
เออเอาสูตรขลุ่นเอาบ่ต้องตำ
จองแล้วมันหักแล้วบ่ได้สั่งมันบ่ให้มันออกมาแต่บ้านนี้จองน่ะมีแต่จองถุงลูกแล้วมาตัก
ก็เฮิงๆออกมาทีหนึ่ง
อืม
ก็เฮิงมันจะออกมา
เอาลูกทุ่ง เป็นยังไง โอ้
หักออกมาบ้านนี่
ตำกะ
กับมื้อนี้
ตำกะตำใส่กระซ้ำ
<laughs> ขากะลี
อ้าตัวสิเบิดบ่
อืม
หืมก็บ่
พ่อบ่
อืมอืม ยังบ่เบิดมันสิได้
โอ้ย พอใส่มือแบบปฐมบนเลิศเลยนี่
เออนะ
เขามีสองอย่างไปตามรถบ่
กินแบบลูกทุ่งเขาบ่ต้องใส่สไตล์แบบไหนได้ใส่ไปนั่นน่ะแล้วนะ
เฮ็ดอย่างนั้นแหละ
ชื่อห้ามแนวขูดก็อยากชื่ออันชื่อนั่นเลยนะ อันเดียวทำเป็น
บ่ได้ไปแวะฮานเวียด
เฮ็ดบ่
ค่อยไป
โอ้ย ตำใส่กระซ้ำพี่น้องเอ้ย
เอาอีกบ่คุยอีกบ่ฉันหรือว่ามันหลายคนเดี๋ยว
นี่เรามาละ
พัฒนาจ้าจะเป็นไงชอนคุณก่อน
ขุดอีกขุดอีก
อืม
เอ้ยเติมมาเลย
คุยก่อน
โอ้พี่น้องเอ้ยขากะลี
กินนัวไปเลยอ่ะ แดก
กินหลายคนมันแซ่บก่อนสาดก็ได้พื้นสาดก็ได้
พอดีแล้วนะ
ใช้ไปซื้อสาดว่าอันนี้ว่าเขามาขายสาด
พี่ยาย
โดดใช้เด้
เมสุไม่เห็นศาสตร์เพราะว่ามาซื้อศาสตร์ เฮ้ยซื้อได้ได้วะยายเอ้ย
เมื่อเรียกเห็นแต่เพื่อนบอกฉันเขามาขายสาดว่าเขาถามนะเขามาขายสาดแต่ว่าหันแล้วว่า
อืม
แล้วเด้
ขายสาดขายยาแล้วว่าจักไฟแล้วบ่จัก ก็ถามล่างแล้วบ่
ดูยายเขาจะเห็ดตึดตึดตึดมันจังไร
เบิ่งชิมก่อน
นัวแก่ยายบ่ เครื่อง
ใช่แล้วพ่อใหญ่ซ้อนนะอย่างดึบๆมาบ้างได้ละ
เนี่ย เป็นยังไง นัวอยู่บ่
อืม หวาน
ฮะ
หวาน
ห่วยคือหวานว่ะ เดี๋ยวใส่กระปุกจะพอ้ดียาย
โอ
นี่
เสียงปลาบ่อน
มันจะเป็นอย่างซ้อนด้วย
เลี้ยงแต่งัวอะไรได้บ่
ผู้อยู่โคกมาเลี้ยงอยู่ ทุ่ง ว่าผู้อยู่ทุ่งไปเลี้ยงอยู่โคกก็
อืม เป็นยังไงเลยงัวบ่กินเป็นยังไงยายกับหวาน
กินเบิดเลยจะหวานได้
อืมพอดีพอดี
สิหวานๆหน่อยนึงมาเนี่ย
อืมสามรสสามรส
สามรส
ความนัวนี่พอดีบ่ยาย ปลาแดกนี่
อืม คือมีเรื่องอะไรนี่
<laughs> มาถามคนบ่เคยซิมอีกนะ
นี่เมลนะลำเลย
ตามคนบ่เคยชิมเป็นได
มีแต่ลูกตำให้กินคันข้าวตำกินเองเอากัน มีแต่ลูกตำ
โอเคบ่
มีแต่หาล่างพักล่างยังให้มัน
อืม
ลูกใส่น้ำอยู่บ่ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
โอ้ใส่มือแล้วเนาะลูกทุ่งเนาะ
ไฟลูกทุ่ง
ไปตัว เป็นไง
ว้าตัวสิกิน
เอาแบบว่า งาบขึ้นมาแล้ว
โอ้ยบวง
สุดศอกเลยนะ
บวงพระมาหน่อยโพดเนาะ
มือมือมือ
หยุม
ยุ้ม
ลองได้หากันล่างเจ้าสำคัญนะเสียบ่ได้ถือ
หยุมอย่างเดียว
งัว มาเพราะว่ายังอยู่น้ำงัวอยู่ป้าโธ่จะคั่วอยู่พุ่น
หยุมอย่างเดียว
ลูกลูกไปเอาน้ำกิน
พ่ออยู่บ่ใหญ่ไปแดกยังบ่พอเนาะ
บ่พอเติมอีกประเดี๋ยว
เติม
ปาโธ่ลูกทุ่ง เพชรอยู่บ่ใหญ่
เอาหลนะซีไม่โลด
เฮ้ยดาวตัวนั้นได้สีมัน
สีสันนี่ถือว่าจะโอเคอยู่ดอก
บ่อยากปันไดไอ้เนี่ย
บ่เสริมเข้าไป
ป้าตัวเติมเข้าไป
ห่อนก้นแล้วนะ
กินบ่เบิดเด้อเติมเข้าไป
พญาซอนเจ้านั่นได้คนใส่กระตุก
<laughs> กินข้าวซ้ำนี่คือเที่ยวแท้
ตอนนี้ก็โหดแล้วเนาะยังสิโหดกว่านี้
จะโหดกว่านี้อยู่ดิ
เออมามามาตรวจตรวจ อืม เป็นอันนี้ จวด
อ่าสีสันเนี่ยอยู่กลางทุ่งพี่น้องคนเลี้ยงงัวเพาะกันก็สิประมาณนี้แหละ
<laughs>
<laughs> ยิบยิบได้สำได้ก็มาสำนั่นเลย
ป้าโธ่
โอเคไป
เอา
ลุยแล้วนะยุ้มแล้วนะ
สี่เริ่ม
เด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องกับกูก็น่ะ
กินกันบวงไม่ต้องทุกคน
เด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตำหมักหุง
คนเลี้ยงงัวพอกันแบบลูกทุ่งแห้งขนาด
อืม ยุบบ่
อันเวลาอันเดืองอัน ยกอันนี้ยังก็
กระปุ่นเด้อ
เส้นกระปุ่นที่มันโหดขนาดเลยนี่นะเดี๋ยวตัดเลยนี่
แต่ยุบจะอันนั้นเนาะ
ผู้ใดเย็นแสบท้องก็เอาเขาลงน้ำเลยเด้อ
อ่าตัวสิไว้บ่พี่น้อง กระปุ่นกิน
ปุ่นที่เขาตาตัว
พูดว่า มาจับดิเนาะ
กระบอกเพชรวันไหนเด้
อืมเฮ้ยใหญ่ยันเพชรแต่ กดกะมาพอดีแล้วยัง
นำอายุมาเลยบ่
นับอายุมาเลย
ครบอายุบ่นี่
โอ้ยมันยังเลยอยู่
สามสิบปลายหมากบ่ อืม
เรียกผู้ใดเพชรแห้งค่ะที่ตัวตรวจ น้ำปลาที่ผลดช่วยได้
ก็พูดในที่โหดมาเสร็จนะเอาไปกระเดื่องเอาไปกระเดื่อง
อืม
<laughs>
ยุบอยู่สามเถื่อสี่เถื่อยังบ่สุด
ตอนเรือยังบ่ได้หยกอยู่
ขับปุ่นไปช่างขึ้นมาเป็นเศษแท้ มันไม่เอ็นหมุนจังดีเนาะ
อ๋อ
เขาบอกมาขายที่ตัวหมุน
เอาเข้าปากพอได้อยู่เบิดมันบ่เข้าปากคือแสบเนาะ
อืม นี่คือครับ
<laughs>
ยุบ ทำยุบได้ อืม
สิเหลือเลยสิมุดนี่ รุดเลยนี่
ว่ากัน
อืม
เขาจะมาโหดแท้ละ
อืม
หืมพี่กูกินสุดได้ปะ <laughs> ต้องมือยุ่มยังบ่ได้กินเลยเนี่ย โหดเลย
อืม
มันจะไปทุยเท้าป่ามันจะแดงหอนเบิดเลย
เป็นอะไรบ้านี่
เอา
จิบข้าวบ่ยับไปทางนั้นติอันนี้ไป เราพูดถึงมาเลี้ยงงัว
เจ็บเมื่อได้วันนี้นะ
นั่นเลย
กินแล้วเรียกต่ออีกงวน
ขับมายังไงเนี่ย
ต้องคำยังเมื่อ อืม นัวขนาดเลยประแดกสูตร
เขาได้ขากะลีตำรู้สุดยอด
อืม
น่าจะแก้ลูกไม้ไปได้มันแสบนะ
โอ้ มาเข้ากับอัน เสร็จมันที่เนาะพุ่นน่ะ
อืม
ยกสองเถื่อสามเถื่อก็ยังบ่วิดเว้ยพวก อืม
เห็นกระปุ่นกระดอ
เพื่อนยายเมื่อวานยายลืมได้ว่ะ
ลืมแล้ว
อืม
เผื่อแจ้ง
เจ๊
อืม
น้ำแต่งัวอะไรจนว่าหูจนรู้
งูมึงอ่ะ ลืมเลยแล้วเว้ากันนะ
อ่า
แต่แท้ก็เห็นอยู่ตัวออกมาหนึ่งกล้วยเช้านี่ก็ได้
อยากแวะอยู่ด้วยห่างจันคือว่าโอ๊ยยังจะกึดออกอยู่อ่ะ
ไม่ได้คืนออกได้
อืม เฮ้ยมาเราบอกบ่าวดาวเพิ่นเด้อว่าสิมาจวดกลางทุ่งเด้อมื้อนี้ว่ะ
ลูกมากก็ไม่ได้ว่าได้ฉันได้หันเดี๋ยวชื่ออยู่
พุ่นน่ะ
ตำส้มตำตำมันอร่อยเนาะ
อืม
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 เขารู้เป็นคนลืมเป็น
จางเข้มพอดีบ่พะยซัน
<laughs>
หึ คือบ่ปากแซ่บบ่ที่ส้มเด้อ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่โพด
ยังปากบ่ออก
พี่น้องเอ้ย ระวังตะปาก <laughs> มันสิไปตุยมันสิออกฮ้อน
มันจะไปทุยมันจะออกหอนนะ โอ้
ตำมั่วบ่
ตับถาด
พักมันยังเลย
ตำไปทั้งตำมาลุกคุก
อืม กระโดดแทน
โอ้ตัวแซ่บยังวะ
จะว่าเด้อว่าบ่เผ็ดเด้อ ทีบเลย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
หืม
น้อยหนึ่ง
อืม
ยายสิไป
เอามานอกพี่ดอก
ยายบอกกล้าอ้าปากใส่ ใส่กล้อง
เดืองบ่
อืม
นี่มันหัวตา
<laughs> โอ้สูตรนี้กิน กินแบบท้าทายขนาดได้
อืม นับแต่แบบอุปกรณ์การตำยังมันยังบ่ใส่ครกเลย
กระซ้ำ
ซ้
กระบวง อาโถ กินได้บ่นี่ยาวนะ
ำจับหยุกอ้าถึงกว้างๆยายบ่ซั่นแล้วมันสิถึกปาก
บ่
ฮ่า
มันสิถึกซบแสบ ปวด อืม
บ่มีคนมาพอเนาะ
อืม
ใครก็บ่ผ่านบ่ ขอกแวบๆแล้ว
เฮ้ยรู้สึกเจ็บแสบปากกระดาษก็บ่มาเสือเนาะ
ตั้งไว้ก็บ่ คือบริอยู่แถวนี้ อ่า
เงือดดิมันสามสามสิบองศานี่พวกเขาปากตัวเก้าสิบพวกเราเงือดพี่นะจังวิทย์
อืม
หันอ้าเสือกล้อง
น่าแสบบ่ล่ะ
มันจะทุยไปแถวอันป่า
ดาวแสบบ่ล่ะนี่นะ
<laughs>
แสบบ่แล้ว
บ่กินเป็ดปลานี่
อืมบ่กินเผ็ดปานนี้
อืม
นั่นแหละเขาเอิ้นว่า อ่อนแอ
กินบ่เป็ดปลานี่
มันบ่พอผ่านไปได้อ่อนแอ
ผมยังธรรมดาอยู่
กินแบบ เรียกว่าโอเคได้จัง
อืม
ปกติเผ็ดกว่านี้เลยนะ
เขาตำนั่นคำเดียวมันหูเจ้าโลกบ่
อืม
อืมจิ้วกว่านี้ได้ยาย
เพชรธรรมดา อยู่เออกินสบายอืม
ลูกซื้อ
อืม จิ้วๆอะไรเนี่ย
อืม
ลูกซื้อมาตำหัวพอกินก็บ่ได้
อืม
อ่ากินบ่ได้เราเป็ดแห้ง
อืม
มื้อน่ะ ยังซื้อจากพันเต็มถุงบางใหญ่ๆกินก็บ่เบิดซ้ำ เป็นสิบก็บ่ยัก
ใช่ เศร้าผม
หืม
เศร้า
อืม
ทุกเราเช้านะกันตะมวน
โอ้ย ยกยกลอยมันจะได้กิน
มื้อเช้านี่ข้าน่ะ ข้ากระโตกันนี่ยายกับอันนี้ปล่อยควายวัวแลนเหยียบ เขาหน้าเบาเดา
อืม
ถูให้ตัวน่ะ
เผ็ด
โอ้ยาย จังกินตัวเพชรอันนี้เนาะ
รู้สึก
บ่ได้เผ็ดอ่ะแกงหน่อไม้คือกัน
รู้สึกนั่นหนึ่งครับ
โอ้ย
รู้สึกว่าเพชรนั่นหนึ่ง
เฮาแล้วมันต้องระดับดีเด่นนี่นะจวดๆเลยเนี่ย
มีผู้แซ่บ
อืมดีนัวๆเลย
กินบ่เผ็ดปัด บ่รู้สึกเนาะ
เห็นแต่บักเท
บ่รู้สึกว่าแซ่บบ่รู้สึกหยังซื่อๆอยู่คือว่า
แม่น มันจืดๆน่ะ
มันจืดเพราะ
บักเทนะกับแจ่วมากินในเที่ยงเช้านี้ง่ายแจ่วเด้อเหรอ
อืม
ได้ตามมาได้ป่ะ
เท่ป่ะ
อืมมาเช้า
มันช้อนอย่าลืมข้าวเหนียวนะ
คุณบ่ได้ซื้อข้าวเพชรบ่ กิน
คือมาเกาว่าสิมากินอยู่กัน
จริงๆมากินบ่ต้องมากินเนี่ยตรวจอยู่นี่นะอิ่มแล้วนะ อ๋อเนาะปิ้งไก่ได้ป่ะ กาปิ้งไก่อะ ปิ้งไก่ยังบ่ถึกยายกระโดดไก่นะดาว
อืม
ไปกันเด้อเสร็จแล้ว
อืม
อืมไปแล้วยายย่อมแล้ว
ล้างมือก่อนเฮ็ด
อืม ไปตั้งขางเลย
เอาไปแล้วก็ต้องข้ออยู่หักไงเราแข่งกับพูด
อืม บ่ตัดอีกนะ ตัดบ่ได้เด้ มันมีบ่วงมือหลกมือเลี้ยงเลยนี่ มันสั่นไป
มีแต่มือคน
อืม
<laughs>
มันสั่นไปยิบยากเนาะมันต้องเอาเสียงยาวๆแล้วโอ้ย
อืม
ยายแล้วบดกันท่านนี่นะ อืม
แสบไปหมดแล้ว
โอ้ยเนาะไปกินนั่นเผ็ดๆนั่นนี่เป็นมือแต้นตอดปากนะคือสิคักเนาะ <laughs> โอ้ขี่รถจักรแต่ละเทื่อนี่บ่มีผู้ใดว่าสิหัวขวัญใจเนาะ
พอหัวพอ
มันบ่แม่นยิ้มนะมันหัวเด้อสินะ ใส่ก็ใส่ก็ตบปากข้างนึงโอ้โห ยอมแล้วบ่ยาย
ยอม เผ็ดปากจะแดงเลยคือว่า
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย คุณยอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำ
สุดยอด
ปากกะลี
ติดตามเลย
เลยพี่น้อง
กลางทุ่ง
พี่น้อง
ไปแหละขอบใจเบิ้ลทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ยสุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดเลย
ข้าวแม่จนยอม คนเพชร
เผ็ดแห้ง